สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณสันตติกุล ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มพลังบวก V2 โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ไม่ยอมรับว่าเป็นมาดามลาเต้ ตำรวจเผย ปานนาค ปัญจรัตนาหรือเกต ยอมรับว่าเป็นคนเดียวกับ ศศิพร ทาโทน แต่ไม่ยอมรับว่าเป็นมาดามลาเต้ เจ๊เกต แกยืนกระต่ายขาเดียว บอกตำรวจว่า แกไม่ใช่มาดามลาเต้ แต่ยอมรับว่าตัวเองคือปานนาค และเป็นคนเดียวกับ ศศิพร ตำรวจบอกว่า แต่เสียงพูดของปานนาคคือเสียงเดียวกับผู้หญิงในคลิป ที่เรียกตัวเองว่ามาดามลาเต้ ตำรวจบอกว่าขณะนี้ปานนาคอยู่ในห้องขังของสภ.เกาะช้าง ซึ่ง ในห้องขังมีเพียงปานนาคเพียงคนเดียว ได้มีการไปพูดคุยกับปานนาคเมื่อช่วงเย็นเพราะเกรงว่าผู้ต้องหาจะเครียด โดยปานนาคบอกว่า จะขอต่อสู้คดี ในช่วงเย็นวันนี้ ยังได้มีเพื่อนของปานนาคมาขอเยี่ยมด้วย เป็นชายหนึ่งคนและผู้หญิงหนึ่งคน ตามกำหนดการพรุ่งนี้เวลา 7 โมงเช้า ตำรวจจะนำตัวปานนาค ขึ้นเรือจากเกาะช้างมาอย่างพัทยา เพื่อส่งตัวให้ตำรวจ ศาลดำเนินการต่อ เนื่องจากการจับกุมตัวเป็นไปตามหมายศาล ในคดีฉ้อโกง ส่วนจะมีคนอื่นๆตามมาหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับว่า จะมีผู้มาร้องทุกข์กล่าวโทษหรือไม่ ซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ยึดโทรศัพท์ได้ก็จบแล้วข้อมูลในโทรศัพท์ จะเป็นหลักฐานที่ดีที่สุด แล้วค้นห้อง ไม่เจอเสื้อผ้า หรือหน้ากากเลยเหรอคุณสันตติกุลได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า เจอครับ และพร้อมอุปกรณ์ไร้สดครบครัน เพียงแค่ปฏิเสธ ยืนกราน ว่าไม่ใช่คนเดียวกัน ที่ชื่อลาเต้ครับ เดี๋ยวขึ้นศาลเดี๋ยวมีโจทย์อีกหลายคดี ก็ต้องจับนนครับ อย่าคืนมือถือมันนะคะขอบคุณค่ะ โป๊ะขนาดนี้จะดิ้นไปได้ สักกี่น้ำ ไม่ต้องคิดอะไรมาก แค่เสียงพูดของมัน ก็รู้แล้วไม่ใช่เหรอคะ และความคืบหน้าล่าสุดนั้น คุณสันได้มีการบอกว่า ทางลาเต้นั้นได้มีการลงเรือแล้ว แจ้งตำรวจว่าไม่ให้ใครถ่ายภาพ ขอนั่งอยู่ในรถ เมื่อเรือถึงฝั่งพัทยา รถจะพุ่งตรงไปที่ศาลเลย ส่วนประเด็นของจำเลยพลนั้น เมื่อคืนได้มีการไลฟ์สด แซะแม่น้องบอกว่าแม่น้องชมพู่นั้น ไลฟ์สดเพื่อว่าคนอื่น อ้าวและคนเขาจะไลฟ์สดปกป้องแม่ของเขา แล้วแกก็บอกว่าเขาไลฟ์สดเพื่อว่าคนอื่น ที่ว่า ด่ามุนีก็เพราะว่ามุนีนั้นด่าแม่เขาก่อน เพิ่งเห็นว่าเห็นดีเห็นงามกับมุนี ที่ด่ายายสมควร ที่แท้แล้วไฟเขียว ให้มันมาด่ายายแล้วสิ ถึงว่าตอนลาเต้ด่ายาย ทั้งจำเลยพลจำเลยแตน ก็เงียบเป็นเป่าสาก งั้นต่อไปใครก็ด่าตาพอง กับยายผ่าได้ ตามสบายเลยสิ ลูกมันไม่ว่าอะไร ใครจะด่าพ่อแม่มันก็ได้ คุณสันยังได้มีการโพสต์ข้อความต่ออีกนะคะว่า น้ำไม่อาบ เสื้อผ้าไม่เปลี่ยน ชุดนี้ตั้งแต่เมื่อคืน ตื่นมานั่งไลฟ์สดเล่านิทานที่ผมพูดเรื่องพวกนี้ บางคนอาจจะแย้งว่า มันเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่อยากให้ FC มองให้ดีๆครับ คนคนนี้แค่เรื่องส่วนตัวของตัวเองยังดูแลไม่ได้ ยังจัดการไม่ได้ นี่คือคนขาดความรับผิดชอบและมักง่าย เพราะสันดานแบบนี้ถึงไม่มีฝาบ้าน ถึงทำมาหากินไม่ประสบความสำเร็จ แล้วพวกคุณยังจะสนับสนุนคนแบบนี้อีกหรือ ให้เท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอ คนแบบจำเลยพล หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า สกปรกซกมก และดูออก หยีไข่เน่า เสื้อผ้าแต่มันใส่เดินทาง ทั้งผัวทั้งเมีย นอนไร้แข่งนะแต่ สุดท้ายสู้นะแต่ไม่ได้ บักหมาหัวเน่าจำเลยฆ่าเด็ก สกปรก ทั้งผัวทั้งเมีย ทั้งร่างกาย และจิตใจ สุดยอดของความสกปรกมารวมตัวกัน อดีตของคนที่ไม่ต้องคดีมันไม่สำคัญหรอกแต่อดีตจำเลยนี่สิมันจำเป็นมากๆที่ต้องตีแผ่ ได้ยินบ่หู ใจมันคงร้อนรน จดจ่อกับการไลฟ์สดจดจ่อกับ FC ยิ่งน้าออกมาแฉ มันยิ่งผวาหนัก เพราะมันกลัว FC มันหูตาสว่างมันใกล้จะเป็นหมาหัวเน่าขึ้นทุกวันแล้ว ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่างแม้กระทั่งกิจวัตรประจำวันเรื่องส่วนตัวของตัวเอง เรื่องแค่นี้ ยังไม่มีแล้วความเป็นพ่อจะเอาอะไรบอกสอนลูกตัวเองได้ จะได้ ให้ลูกดูตัวอย่างเรื่องอะไรเรื่องในครอบครัวยังหาดีไม่ได้แล้วสังคมข้างนอกล่ะความดีตรงไหนให้ชื่นชม ปกติขี้เกียจตื่นสาย จะมาชนกับเขา556ยอด 2,000 แพ้อีกแล้วจ้าใน 2,000 พวกเราไปถามทั้งนั้น ผมด้วย คุณก็ดูมันสิมันสองผัวเมียแข่งกันกับหมอปลาไหม ผ้าม่านรถตู้จะต้องเอาให้เหมือนเขาไปหมดทุกอย่าง พวกควายๆที่โอนเงินเข้าไป ลูกผัวมันไม่ว่าไม่ด่ากันหรือยังไง มันเอาเงินมาจากไหนมาโอนให้ไอ้ควาย พวกมัน หามาจากไหนพวกมันโง่กันจัง อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ